เหตุการณ์ ไปแล้ว ฮึบฮึบชมชม ชม ทก โอ้เหลืองอุ้ยหุยบัก เอา นั่น ใครอยู่บ้าน ครับพี่น้องเขา ยามเช้าวันนี้เขามาสายบ่อพี่น้อง น้ำก็รู้สึกว่าจะขึ้นจังหน่อย มาใส่บ่อทั้งทึ่งพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาดูแล้วประมาณจะครึ่งเดือน นี่เป็นมือแรก นี่แหละพี่น้องมาตกปลากา ตามต่อ ช่วงเดือนที่แล้วอ่ะช่วงนี้แห้งเลย เพิ่งมาน้ำขึ้นจังน้อยหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าฝน ตกประมาณจะเถื่อสองเถื่อ เหยื่อของมันนี้ก็เป็นกุ้งพี่น้องมันซิกปากกา แต่ก็ตีเหยื่อปลอมน้ำ เหยื่อปลอมมันก็เป็นนี่แหละ เหยื่อทำเองคือเก่า เบ็ดกับซองอู ผาบอล ไปเฮาลองบึง พอกันเพื่อเลยพี่น้อง ม่วงตกไปละ เอาบรรยากาศยามเช้าๆเฮาพี่น้อง มาเจอกันที่สายบ่ออีกแล้ว ตามธรรมดาลุ่งลงน้ำสงครามแล้วช่วงนี้ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายพี่น้อง มาลองตุกปากกาบึง นี่แหละทางหน้าเขานี่แหละ เหยื่อกับกุ้ง เหยื่อเป็นกุ้ง กุ้งแช่ตู้คือเก่า เอาไปแล้ว ไหลยาวเลยพี่น้อง โอ้ <laughs> เต็มเหล็กเขา กาน้อย เงือกกับหัวเด็ด ฮึฮึ ฮึฮึโอ้ แต้มที่สองพี่น้อง สองแต้มละ เรือกระรั่ว ตอดตอด ตอดแบบนี้ตู้ใหญ่นี่ อืมใหญ่อยู่ เดายากพี่น้องป่าหน้านี่ เอาสามแต้มละ เป็นเงาไผ่ เอาไหม ไป ให้กลืนกันนะ อู้ นั่น บวกกลืน ดูบ่ใหญ่ ที่ก็ธรรมดา โอ้สิแดดได้มั้ยนี่ พูด ท้องฟ้าโปร่งใสเลยพี่น้อง น้ำกา ซื่นซื่น ป่าหญ้าก็ขึ้นแล้ว น่าจะเบิดฤดูกาล ซิดเบ็ดแล้วมั้งนี่ สำหรับสายบ่อ ต่อนี้ด้วย เอา นั่น ใครอยู่บ้าน ใหญ่พี่น้อง ตัวรถตู้ เอา ไล่ไล่ ไล่ ร่อน มีตัวมีตัว มีตัว มีอาการ ไปแล้ว ปึ๊บปึ๊บชมชม ชม ทก โอ้เหลืองอุ้ยหุ้ยบัก กืนเลยวะ เอา บ่มีป่าเลย เอาเอา อึบ ข้าแย่ง โอ้ปากกระแยง โอ้แม่น หืม โอ้ โอ้ ปากกระเป๋า ไล่บ่อยไป คุณอ่ะ เพื่อสิลงได้ เอา แม่ กิน ขึ้นมาเหนือต่อ ไล่ไล่ไล่กา แม่ดีหลี กาน้อยรุ่นนี้แหละ เอาพี่น้องรุ่นนี้ เอาเอาไป เอา งามอยู่ ไปแล้ว โอ้ อืมหลุดพอดี พาเมื่อแล้ว พี่น้อย ตอนนี้เราก็กลับละ ต่อสุดท้าย ไปเฮา กลับพี่น้อง เบิ่งปลาเขาก่อน ปล่อยเบิด ปลาเลือกเอาติดตัวใหญ่มันมา ประมาณจะ สิบ สิบตัว กาปลาขยงบนนี้จักตัว ปล่อยไปเบิด มันกำลังไข่ สำหรับคลิปนี้ลุงเก่งก็จบคลิปพี่น้อง ไว้คลิปหน้า น่าจะเป็นแม่น้ำสงคราม สำหรับคลิปนี้ลุงเก่งก็จบคลิปพี่น้อง สวัสดีครับ